สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับพี่อัดในช่วง expérience หรือประสบการณ์นั่นเองค่ะวันนี้พี่อัดมีประสบการณ์จะมาเล่าให้ฟังเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะนั่นก็คือ Astrazeneca นั่นเองค่ะก่อนจะไปรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่อัดชลาด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะพี่อัดจะมาเล่าถึงเรื่องการไปฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 Astrazeneca ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ พี่อัดได้ไป ฉีดมาแล้วนะคะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาแล้วก็ครบ8วันในวันนี้นะคะก็ไม่มีอาการ แพ้หรืออาการใดๆเลยนะคะ ทุกอย่าง สมบูรณ์นะคะไม่มีการปวดหรือการอะไรแข็งแรงดีค่ะฉีดวันพฤหัสวันศุกร์พี่อัดก็ไปทำงานเลยนะคะจนถึงวันนี้นะคะก็ครบ8วันแล้วไม่มีอาการใดๆเลยในสำหรับเรื่องส่วนตัวนะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ การไปฉีดวัคซีนไม่ต้องกลัวนะคะก็ สำหรับคนที่อายุ50ขึ้นไป เหมือนพี่อัดนะคะพี่อัดอายุ58ปีนะคะพี่อัดก็อยู่ในกฎเกณฑ์ของทาง หน่วยกาชาดหรือว่าหน่วยสาธารณสุขตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้นะคะก็พี่อัดก็ได้ ไปโทรนัดหมอนะคะโทรนัดหมอประจำตัวแต่ความจริงแล้วพี่อัดอยากจะไปฉีดที่สาธารณสุขจัดให้นะคะแต่ว่าพี่อัด ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านแล้วก็ถามลูกแล้ว ลูกก็เลยบอกว่าสามารถที่จะ นัดกับคุณหมอประจำตัวได้นะคะ พี่อัดก็โทรไปนัดหมอนะคะหมอก็ถามอาการของพี่อัดว่าแพ้ยาอะไรไหม ร่างกายแข็งแรงหรือเปล่านะคะพี่อัดก็สมบูรณ์ทุกอย่างนะคะก็เลยนัด ประมาณ1อาทิตย์นะคะแล้วก็วัคซีนตัวนี้ก็มีอยู่พอดีนะคะคุณหมอก็เลยแนะนำให้พี่อัดฉีด Astrazeneca นะคะพี่อัดก็เลยเตรียมตัว ร่างกายให้แข็งแรงก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะก่อนที่จะไปฉีดนะคะพักผ่อนให้เต็มที่นะคะทานอาหารให้ครบหมู่นะคะแล้วก็ ทำตัวให้แข็งแรงแล้วก็ เช็คว่าตัวเองแพ้อะไรนะคะกินยาอะไรอยู่นะคะหาข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยก่อนที่ไปฉีดหน่วยกาชาดหรือว่าหาหมอประจำตัวนะคะพี่อัดก็ได้ ใบรับรองนะคะมานะคะคือฉีดครั้งแรกนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็จะรอไปฉีดอีกครั้งหนึ่ง ให้ครบ12อาทิตย์หรือ3เดือนนะคะก็จะไปฉีดอีกครั้งแล้วก็โทรไปนัดหมอพี่อัดเสียค่าใช้จ่ายแค่ไปหาหมอประจำตัวแค่7ยูโรเองนะคะความจริงแล้ว ไปหาหมอที่สาธารณสุขจัดให้นะคะจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ในประเทศฝรั่งเศสนะคะอันนี้บอกเฉพาะเจาะจงว่าในประเทศฝรั่งเศสนะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในประเทศยุโรปเนี่ยคืออุณหภูมิของร่างกายเนี่ยปรับเข้ากับ ตัว Astrazeneca ได้แล้วนะคะแต่ว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยสำหรับวัคซีนตัวนี้พี่ไม่ทราบข้อมูลนะคะแต่ว่าในประเทศฝรั่งเศสเนี่ย Astrazeneca เนี่ยสามารถที่จะ ฉีดได้สำหรับคนเอเชียเหมือนพี่อัดนะคะพี่อัดก็มีเพื่อนที่ไปฉีด Astrazeneca มาแล้วไม่มีผลใดๆเลยนะคะพี่อัดเองก็ไม่มีผล ที่จะแพ้หรือว่ามีอาการใดๆเลยนะคะแล้วก็ อยากจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยก่อนที่จะไปฉีดเนี่ย ให้เช็คร่างกายตัวเองให้พร้อมก่อนนะคะก็ขอแนะนำนะคะก็มาบอกเล่า90ในเรื่องการฉีด Astrazeneca สำหรับพี่อัด โดยส่วนตัวนะคะไม่มีอาการแพ้อะไรเลยนะคะก็มาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะอย่ารอช้านะคะไปรับวัคซีนตัวนี้ได้เลยนะคะไม่เจ็บไม่ปวดแค่โดสเดียวเล็กๆนะคะเหมือนมดกัดเลยค่ะก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆไปฉีดกันเลยนะคะอย่ารอช้าค่ะวันนี้พี่อัดก็มาบอกเล่า90เรื่องการฉีดวัคซีน Astrazeneca ปลอดภัยดีค่ะก็วันนี้พี่อัดจะไปทำงานแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่อัชราด้วยนะคะขอตัวไปทำงานก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอให้โชคดีทุกคนค่ะ